สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับโรสอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงค่ะอยู่ที่ชานชาลาที่ 9 สถานีกรุงเทพหัวลำโพงมาดูขบวน 389 ค่ะ กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ ออกมาแล้วค่ะ หัวจักรสวยมากวันนี้ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเป็นเบอร์อะไร CEA 4540 ค่ะโหสวยมาก ออกจากชานชาลาที่ 9 ค่ะ มีตู้เขียวควีนแลนด์ ทั้งขบวนเลยนะคะ ดูตู้สุดท้ายบชส 1249 ค่ะ ออกไปจนถึงเวิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูที่อยู่ในชานชาลาที่ 10 ว่าเป็นขบวนอะไร เป็นรถดีเซลรางค่ะ น่าจะเข้ามาเตรียมขบวน 279 หรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน เป็นรถดีเซลรางนะคะ มี4ตู้ มาจาก ด่านพรมแดนบ้านคลองเลือกค่ะขบวนนี้ ตู้สุดท้ายเป็นกสข1133ก็น่าจะเอาไปทำขบวนต่อค่ะ น่าจะเอาไปทำขบวนต่อค่ะ ตอนนี้ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงก็มีการซ่อมบำรุง maintenance กันนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดู รถจักรไอน้ำ C56 กันเต็มๆเลยค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะที่ถ่ายก็คือจอดคู่อยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงตอนนี้ค่ะ อย่างฝั่งซ้ายมือที่อยู่ในชานชาลาที่ 5 ก็จะเป็น หมายเลข 713 C5615 ค่ะ จะจอดโชว์ จนถึงวันที่ 26 นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบความเป็น โบราณ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ ก็เข้ามาดูที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงได้เลยค่ะ แล้วที่อยู่ฝั่งขวามือของโรสถ้าเกิดว่าเป็นชานชาลาก็จะอยู่ในชาน 4 ค่ะ จะเป็น number 715เนี่ยค่ะรฟท.อันนี้จะใช้ฟืนประจุเป็นเชื้อเพลิงค่ะ สวยมากเลยนะคะ ยังเหลือแค่2คันเท่านั้นนะคะที่ยังใช้ในบ้านเราแล้วก็สามารถวิ่งได้ค่ะ แต่ความเร็วก็ไม่มากค่ะ อย่างที่วันเข้ามาจอดในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงก็ใช้ราว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถ้าเปรียบใส่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ เสียงหวีดที่โหยหวนอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2ช่างเป็นอะไรที่ เย็นเยือกมากๆเลยนะคะ ขนาดพูดอย่างนี้ยังขนลุกเลยค่ะ ถ้ามองจากด้านหน้า number 715 จะไม่มีหมายเลขกำกับไว้ค่ะ
2จากสะพานหินโปรดเข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่ 9 ค่ะ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 212 จากสะพานหินกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชั้นที่ 9 ขอบคุณค่ะ
ขบวน 212 กำลังจะเข้ามาค่ะ วันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาชม รถจักรไอน้ำโมกุล C56 ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ